สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ MiNa ซ่านะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นหน้าจอเลยนะครับตีหนึ่งครึ่ง แล้วก็ช่วงเช้านะครับ ที่ผมลงคลิปไว้นะครับว่า ผมจะหนีเมียมาเปิดกล่อง เนื่องจากว่า เกลือนะครับ แดก ไตรับประทาน ชนิดแบบ ของบอดี้บอดี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ ร้านหมูเขียวชอบนะครับ หมูเขียวชอบนี่เป็นต้องบอกว่าสุดยอดเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง currency นะครับ ของ rare ต่างๆ สามารถนะครับหาซื้อนะครับ ควานหาที่ท่านต้องการได้ที่หมูเขียวช็อป Path of Exile นะครับ เอาล่ะ เมื่อเราเกลือไปแล้วนะครับ ฉะนั้นผมสัญญาไว้ว่า ผมจะเปิดกล่องนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งเสียงเนี่ยต้องแอบเมียเปิดกล่องด้วยนะครับ เสียงเบายังไงขออภัยณที่นี้ด้วยละกันนะครับ เอาล่ะ กดตัว M ขึ้นมาท่านผู้ชมอาจจะตกใจ เฮ้ย ทำไมแต้มผมดูท่านผู้ชม ผมบอกพันหนึ่งผมล่อไปสามพันอ่ะเอาง่ายๆตอนนี้ผมมีอยู่สามพันแปดสิบสี่แต้ม ไอ้เรื่อง หนึ่งพัน สองพัน แต้มเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวผมเลยนะนะครับ ฉะนั้น ช่องนี้ไม่ได้ดีแต่ขี้โม้อย่างเดียวละกันนะครับ เอาล่ะ มีท่านผู้ชมหลายท่านรอผมนะครับ เกลืออีกครั้งหนึ่ง ผมมั่นใจว่าต้องมีแน่นอนนะครับ ผมจะเปิดแค่พันก่อนนะหนึ่งพันแรกก่อนนะครับ ดูดิว่ามันจะได้อะไร เนี่ยปีกเปิกเนี่ยมันจะได้ไหม โอ้ยที่รักจ๋าขอสักหนึ่งอันเถอะอุตส่าห์มาเปิดหนีเมียมาเปิดกล่องแล้วเนี่ย รับรองได้เลยนะครับ ผมหายไปสองสามวันเนี่ยไม่ไม่ใช่หายไปไหนนะครับ อาจจะโดนเมียกระทืบตายนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะ ผมอาจโดนเมียกระทืบตายนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะ หาผมไม่เจอสักหลายวันหน่อยนะครับ ก็คือไปพักฟื้นร่างกายนะครับ เอาละ เราจะทำการซื้อก่อนนะครับ บึ๋ย ซื้อไปก่อนอ่า สัญญาไว้นะครับ หนึ่งพัน ก็เอา หนึ่งพัน ก่อนเลยละกันนะครับ เอาง่ายๆทวนๆไปเลย เอ้ยจื๋ย เอ้ยจื๋ย โหใจไม่ดีเลยนะครับท่านผู้ชมเอาแล้ว หนึ่งพัน หนึ่งพัน เราหมดไปแล้วเนาะนะครับ ได้มาทั้งหมดสามสิบหกกล่องท่านผู้ชม เฮ้ย มันต้องได้ปีกสักปีกเถอะ ถ้าไม่ได้นะ ให้กระโดดสองขาถีบหน้าผมเลยอะ มันต้องมันมันต้องมีเนี่ยอะ มันต้องมีเนี่ย ก็คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เจ้าหลิงเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีส่วนปีกนะ มันจะมีเขาเรียกว่า คล้ายๆส่วน ต้องบอกว่าส่วนที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็คือมันจะเป็น เยื้องๆออกไปหน่อยนะครับ จะเป็นผ้าคลุมก็ไม่เชิงนะครับ หรือจะเป็นผ้าคลุมไหวๆเนี่ยประมาณนี้แหละเอาง่ายๆนะครับ ซึ่ง ไอ้ที่ผมอยากได้เนี่ยมันคือการคอนก็คือการฟิวชั่นนั่นเองนะ ก็คือของส่วนไหนเนี่ยนะครับ มันประจำลีกแล้วมันฟิวชั่นได้นะครับ มันจะเป็นลูกศรแบบนี้นะครับ เป็นลูกศรวงกลมก็คือการฟิวชั่นนั่นเอง ซึ่งเราสามารถทำได้นะ เนี่ยผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมใส่ผมใส่แฟชั่นอยู่แล้วเอาง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าโอ้ยผมแม่งโคตรเยอะเลยนะ เอาล่ะ กล่องแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเมียตื่นจะโดนเมียกระทืบก่อนปิดคลิปไม่ดีเลยนะครับ ฉะนั้นเปิดกล่องก่อนเลยดีกว่า กล่องแรก เฮ้ย ยังไงวะ มา โอ้โห ไม่เอาสัตว์เลี้ยงกูมีเก้าหางนะโอ้ยนะครับ ต่อมาครับ รีบเปิดนิดนึงเดี๋ยวเมียตื่นอื้อ โอ้โหวาร์ปอีกแล้ว เอ๊ะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนะ ไอสัตว์เลี้ยงผมเป็นอย่างนี้นะครับเฮ้ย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 เมียกูจะตื่นเปล่าวะ อย่านะอย่าเพิ่งตื่นนะ เรากระทืบตายนี่ครับผม นี่คือเจ้าสัตว์เลี้ยงที่เราเปิดได้เมื่อกี้นะนะครับ ส่วนวาร์ปท่านผู้ชมดูเอานะครับเนี่ยโดโดเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยโดโดเนี่ยครับนี่คือโดมนะ ที่ผมเริ่มจะแต่งแล้วนะครับก็คือ ช่วงเช้าเนี่ยโมโหมากนะครับ ได้แต่ของแต่งบ้าน เอากล่องต่อไปครับเดี๋ยวเมียตื่นนะครับเดี๋ยวเรากระทืบตาย ปึ้งเข้ามา วิสวนหัวกูมีแล้วฮัลโหลฮัลโหล ปึ้งอีกทีนึงเอฟเฟกต์ฮัลโหลกูมีสามอันแล้ว ต่อเออที่รักจ๋าขอ body มาแล้วครับผม body มาแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนตัวส่วนปีกไม่มานะนะครับ ดูที่สวยไหม ไปนะครับท่านผู้ชม เอาดูดิสวยไหม ไปไหนแล้ววะฮัลโหล นี่เปล่าวะ น่าจะใช่ เออ อันนี้แน่ อันนี้ใช่ป่าวะอันนี้เนี่ยโอ้ยหลงเอ้ยสีม่วงๆสวยอยู่นะ เฮ้ยมันฟิวชั่นได้นะอันเนี้ยอันนี้มันสามารถ make sense อ่ามัน make ได้นะครับ กับส่วนอื่นที่ผมมีนะนะครับอ่ะต่อมาครับ เออ ส่วนหัวโอ้โหส่วนหัวนี่ซ้ำนะครับ ที่เราใส่อยู่นั่นเองนะอันนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดให้ดูเนาะ ไป เอฟเฟกต์มีแล้วก็ใส่อยู่ฮัลโหล ซ้ำไปไหนเนี่ยเออ โอ้อีกาแม่กูไม่ได้เลี้ยงข้าวโพดฮัลโหลไม่ได้ทำสวนอีกทีนึง เอออันนี้ดูดูเข้าท่านะนะครับ ถ้าเราเอาก้าวหางเราออกนะครับ เอานารูโตะออก นะครับ ถ้าเราเอานารูโตะออกเราใส่อันนี้แทนน่าจะสวยนะอึ๊บ โอ้คู่กันเลยนะครับ เนี่ยคู่กันนะ ผมมองว่าสวยนะนะครับ เข้าท่านะเข้าท่าเข้าท่านะครับแต่ที่เราได้คือนี่ครับส่วนนี้นะนะครับแฟชั่นเจ็ดหลังนั่นเองนะครับ เราเล็งหาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ มาอีกที อ้าวได้วาร์ปเหรอนะครับ อ๋อเป็นโทเทมนะครับเป็น skill totem เอาละกูไม่ได้เล่นโทเทมเสียให้กูมาอีกอีกทีนึงโอ้เมียกูจะตื่น ตกแต่งอีกแล้วฮัลโหลบ้านกูแหลกแล้วเนี่ย เออ อันนี้ได้อะไรเนี่ยท่านผู้ชม อ๋อได้ warp แล้วนะครับได้ warp มาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เหลือยี่สิบสี่กล่องนะครับแม่ body อันเดียวเองนะครับ เนี่ย ขออีกทีนึงนะครับโอ้โหรอยเท้าเออ โอ้โหมึงให้กูไปไหนเนี่ยแต่งบ้านมึงแล้วเหรอ เออ โอ้โหซ้ำอีก กูอยากแจกจริงๆผู้ชมท่านใดยังไม่มีสัตว์เลี้ยงมาเอากับผมเลยนะครับจะแจกแม่งเลย เออ โอ้โหรอยเท้าเอออันนี้ฟิวชั่นได้นะครับอันนี้ฟิวชั่นฟิวชั่นได้ฟิวชั่นเป็นยังไงท่านผู้ชมมาดูนะ ทำให้ดูตอนนี้เลยนะครับจะได้ไม่สับสนกันสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับนี่คือ ที่ผมได้เมื่อเช้านะครับแล้วก็ได้เมื่อกี้แล้วมันพอมันรวมกันมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่อย่างนี้นะแล้วประกอบร่างนะครับเออ เฟรมเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะเป็นขาวๆนะนะครับ ขาวๆบวกตุ่มๆหน่อยอ่ะแล้วเราวิ่งครับเราต้องวิ่งเราต้องเดิน นี่ครับผม เนี่ยพอฟิวชั่นแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ คืออะไรของซ้ำเนี่ยเราฟิวชั่นได้นะนะครับต่อมานะครับเหลืออีกกี่กล่องวะ ยี่สิบกล่องโอ้โหโดนกระทืบหน้าไหมเนี่ย เออ อีกาอีกแล้วโอ้โหทำไร่ทำนาอีกแล้วนะครับไป รองเท้าไม่แล้ววันโล เออ จะโดนเมียกระทืบตายก็คราวนี้แหละครับ ถุงมือ ไอ้ถุงมือแหลมๆนะเป็นยังไงวะไปดูกันครับ ถุงมือแหลมๆเออถุงมือแหลมๆ อ้าวแหลมๆไปไหนล่ะ อ่านี่นี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ เอา เอาหาไม่เจอครับเอาหาไม่เจอก็ช่างมันผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปเมียผมจะได้ไม่ตื่นก่อนนะ ไปครับ เพิ่งฟิวชั่นไปมาอีกแล้วนะครับอีกสิบหกกล่องครับมา aura effect ก็ยังดีนะนะครับ ก็ถือว่ายังดีนะอ่ะ โอ้โห body ซ้ำอีก โดนกระทืบหน้าด้วยนะครับแล้วก็โดนเมียนี่กระทืบตายด้วยนะครับ เรียกปอติตึงให้ผมด้วย จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้เลยนะตีหนึ่งสามแปดแล้วเนี่ยโดนเมียกระทืบตายแน่นอนครับไป โอ้โห ยิงให้กูออร่าไปไหนเนี่ยฮัลโหล ไป แม่งซ้ำอีก ซ้ำอีกขออีกทีนึงโอ้โห เพราะอะไรเนี่ยอือดีกนี้กูไม่เปิดแล้วนะ เปิดให้ชมดูเลยหนึ่งร้อยพอยไอ้หนึ่งพันพอยไอ้แม่เอ้ยซ้ำเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหท่านผู้ชมดูแต่งบ้าน โอ้โหไหนลองดิ มึงจะ ที่กูแต่งไปไหนเนี่ย นี่ผมแรมสามสองนะครับเมมบอร์ดนี่ถือว่าขั้น เร็วแรงพลังงานจิตจ้านเลยนะบอกไว้ก่อน ผมยังแหลกบ้านใหม่เนี่ยท่านผู้ชมคิดดู โอ้โหใช่วงกลมเป็นโดมถึงโดมไหนแล้วเนี่ยฮัลโหล อ้าว เอ้ย เนี่ย กักเราอีกนะเป็นกักเราอีกโอ้โหเอาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนอีกเก้ากล่องนะโดนกระทืบหน้าแน่นอนครับปึ๊กเข้ามาสวนขาซ้ำอีก ปึ้งเข้ามาแมว กูรักหมาเออให้กูมาเป็นเขาอีกเอ้าก็ยังดี เออฟังผมบ่นไปนะท่านผู้ชม เป็น skin นะครับ Writing Weapon เอาแล้วเรามาดูกันนะครับ นี่นี่นี่ ผมถือมีดอยู่นะครับ นี่โค้งๆหน่อย โอ้โหตายละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนด้วยนะครับเอ้ยมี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 ถ้าผมใส่เป็น ไอ้นี่ล่ะ หยุดแก้ไขก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่ช่องเก็บของก่อนนะ แล้วก็ ยู ไอ นะครับผมมีนี่อยู่นะ ท่านท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยนะครับว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์มันเป็นแบบนี้เปิดได้แล้วมันได้อะไรนะครับ อืมอยู่ไหนวะนี่กระบองนี่นะครับใส่ก่อนทดแทนไปก่อนนะ พอใส่ไปแล้ว โอ้ยจะเป็นดาบรูปไอ้นี่เลยนะครับตรงปกเลยนะนะครับจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นรูปดาบโค้งๆหน่อยก็สวยนะสวยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะท่านผู้ชมนะครับเอาละนะครับอีกห้ากล่องอือ โอ้ยข่าวกูมีเยอะแล้วเนี่ยให้กู เป็นควายได้ไงวะ อ่ะนะครับไหนๆเรามีซ้ำฟิวชั่นแม่งเลยครับท่านผู้ชม บักเข้ามานะครับ นี่แน่ เป็นหมวกแบบนี้นั่นเองนะเอาละเราลองใส่นะครับ เอ้ยเท่อยู่เป็นด้วงเลย นี่ครับเป็นด้วงเลยนะ แจมแจมนะแจมแจมอยู่เอานี่ออกก่อนนะครับ เราจะใส่เป็น เอาเอาอะไรดีนะครับ เอาเอาอะไรดี นี่ก็เป็นควายเลยนะครับอ่ะนี่ อ่ะด้วงนะครับเป็นด้วงไปเลยนะนะครับเป็นด้วงไปเลย เอาละเหลืออีกสี่กล่องนะครับปั๊บเข้ามา เอาละเป็น skin อีกแล้ว เป็น skin weapon นะครับซึ่งต้องใช้กับดาบขวานกระบองนี่กระบองเรามีนะครับฉะนั้นถือกระบองอยู่เปลี่ยนแม่งเลย เอาไม่ได้นะครับต้องเป็นกระบอง อ๋อเป็นไม้พลองนะครับ ต้องเป็นอ่าขวานกระบองกระบองก็ใส่อยู่นะ อ๋อผมใส่เป็นกระทานะครับหรือไม้พองอ่ะโอเคฉะนั้นเราผมไม่มีเปลี่ยนนะครับก็ถ้าใครได้ก็บอกด้วยนะครับว่ามันสวยไหม เอออีกสามกล่องไป โทเทมมาทำไมแล้วไม่ได้ใช้ฮัลโหลเออ Writing Fire Effect โอเคนะครับ ยังคือ ยังไม่ได้เปิดวงไฟฉะนั้นมันไม่มีวงไฟให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเหลือกล่องสุดท้ายสุดท้ายแล้วจริงๆนะบัฟเข้ามาโอ้โห เอาง่ายๆว่าเซตสีม่วงเนี่ยผมได้แทบครบเลยนะครับไล่ตั้งแต่หัวนะครับหัวเนี่ยไม่มีเออหัว หัวยังไม่มีนะนะครับหัวไม่มีหัวยังไม่มีนะครับหัวไม่มีนะครับถุงมือรองเท้าครบ เสื้อเกราะ และอีกเซตหนึ่งนะฮัลโหล นะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ากล่องมันกล่องลีกเนี่ยถ้ามูตามเมาส์นะมันมีเซตสีม่วงนะครับแล้วก็เซตสีขาวหรือว่าเป็น silver แม่งออกจากสีม่วงสีขาวไม่ออกเลยเฮีย มึงล็อก ไอ ดี กูปะเนี่ย เฮ้ยฮัลโหล เอาลองสักอีกห้าร้อย point ไหมท่านผู้ชม หลายแน่กูงานเนี้ยนะครับ เมียเล่น หนักแน่แหละได้นอนลงมาสักหลายวันเนี่ยเอาง่ายๆเอาละนะครับเมื่อเราซื้อซื้อไปแล้วนะครับเราก็มาซื้อตรงนี้ต่อ นะครับมันจะเป็นการง่ายนะครับ เอ้ยจืด ซื้อไป เอาว่ะมันต้องมาหน่อยเว้ยเฮ้ย คลิปนี้จะโดนกระทืบไหมเนี่ย ผมว่ามีผมว่าใกล้แล้วแหละผมว่าใกล้แล้วแหละอ่ะนะเปิดนะปึ้งนี่กล่องสุดท้ายนะสิบหกกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมจะเอาแต้มไป ไปผ่านเล่นต่อนะนะครับ แต่ไม่เปิดกล่องนี้แล้วนะ แม่งเกลือมากท่านผู้ชมเลทมันออกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับใครจะเปิดกล่องลีกนี้หนีไป หนีไป อย่าเปิดดูผมเป็นตัวอย่างกี่จะร้อยกล่องแล้วมั้งเนี่ยฮัลโหลเออ ดูใครไม่มีสัตว์เลี้ยงมาเอานะเดี๋ยวแจกให้เออ โอ้โหทรงบ้านอีก เดี๋ยวลีกเดี๋ยวอีกห้าวันนะ วันไหนที่ผมออกจากโรงพยาบาลหลังจากโดนเมียกระทืบท่านผู้ชมมาดูบ้านผมได้เลยจะแต่งบ้านให้สวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูนะเพราะผมมีของแต่งบ้านเยอะมาก ไอ้เหี้ยมันไม่แจกอะไรเลยอ่ะเออนี่ก็ดูดิแต่งบ้านอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเปิดรัวๆแม่ง รัวๆแม่งไปดิ รัวๆแม่งไปดิ ไอสัตว์เอ้ยซ้ำรัวๆเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห กูไม่รู้พูดว่าไม่รู้พูดภาษาไหนเลย นี่กล่องเนี่ยผมเปิดรัวๆของซ้ำรัวๆดูเรทมันเอาละกันนะครับท่านผู้ชม อย่าหาทำแบบผมโดยเด็ดขาดอื้อเข้ามา ไอ้นี่วาร์ปยังดีนะนะครับ เอ้ยผมมีแล้วยังน่าจะมีแล้วเนี่ยน่าจะซ้ำด้วยเนี่ย อ๋อยังยังยังโหยัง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 นะครับยังยัง ยังโชคดีเลยเจ็ดกล่องไปเปิดไป แม่เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยมาแล้ว หัวมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้วนะครับสำหรับสีม่วงนะ แม่งสีม่วงมาครบแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเสียงตายมากคลิปนี้บอกเลยครับ เออ นี่ นี่เซตสีม่วง ถุงมือก็มีใส่เลยไหม เออรองเท้าล่ะ เออ <laughs> ดู แม่งม่วงทั้งตัวเลยฮัลโหล เออ ประชดไปเลยครับ เปิดเข้าไปครับผม โอ้โห เพิ่งฟิวชั่นไป เอ้ย จะให้กูเลี้ยงไปไหน ทำฟาร์มเลยไหม เออ หมวกก็มาซ้ำเยอะแยะมากมาย เป็นไอ้ด้วงแล้ว มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว โอ้โห กว่าจะวิ่งมา วิ่ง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 มา นี่ วิ่งวิ่งนี่เป็นไง โอ้โห กว่าจะมาได้ ไอเชี่ย ไอเชี่ย อย่าทำเหมือนผมนะ อย่าหาทำนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เกือบโดนกระทืบตายคลิปนี้ บอกก่อนเลยว่าไม่คุ้มนะครับ ต้องบอกว่า เกลือแดกมากนะครับ เกลือแดกแดกเลยนะนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้เนี่ย ถ้าใครดูถึงตอนนี้นะ บอกได้เลยนะครับ เม้นไว้นะ ผมจะสุ่มนะครับ ฮูดหนึ่งตัว ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็เสื้อ เสื้อ เสื้อยืดนะครับ เป็นลายของ อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่ง PoE เนี่ยเขาจะแจกมานะครับ เพราะว่าผมซื้อเซตใหญ่ไว้นะครับ ก็ ท่านผู้ชมเม้นมา เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกได้ของปุ๊บสุ่มสุ่มแจกนะ เพราะว่าผมมีแล้วนะนะครับ เอาละเราเหลือไหมไม่เหลือแล้วนะนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมใช้ไป หนึ่งพันห้าร้อย จาก สามพัน ดีกว่า เอาง่ายๆนะครับ จาก สามพัน ผมเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าได้ไอเซตสีม่วงมาเนี่ยครบครบเลยนะ ไอสีขาวมีแค่หมวกอย่างเดียวที่เหลือไม่เหลือเลย <laughs> ไม่มี อุปกรณ์สีขาวไอเซต silver นี่ไม่มีเลยนะนะครับ ไอสีม่วงครบ ไอสีเนี่ยไม่ครบนะครับ ขาดค่อนข้างเยอะนะนะครับ เอาละคลิปนี้เนี่ยจะ สมน้ำหน้าหรือจะยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมละกันนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสัตว์เลี้ยง ผมแจกฟรีนะ ถ้าแจกได้ผมแจกจริงๆนะ ไม่ซ้ำเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูละกันนะครับ โอ้ยซ้ำจนโอ้โห ฟิวชั่นแล้วฟิวชั่นอีกได้เนี่ย เนี่ยโอ้โหมันซ้ำจนน่าเกลียดเกินไปนะครับ แล้วก็ raid เปิดเนี่ย ของแต่งบ้านซ้ำเยอะมากท่านผู้ชม เนี่ยเราฟิวชั่นอีกได้นะ เอาฟิวชั่นไป มันโอ้โห ต้องบอกกันเลยนะว่า มันฟิวชั่นจนจนเหลือ เนี่ยท่านผู้ชมดูนี่ฟิวชั่นหนึ่งทับสองแล้วอ่ะ จะใส่อีก ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่รู้จะพูดคำไหน แล้วก็ออกวาร์ป เอาวาร์ปได้ก็ผสมเลยครับผม ผมไม่รอนะครับ ประกอบเลยครับ ประกอบร่าง โอ้โหเหลือจัดๆผมอาจหายไปหลายเดือนหน่อยนะนะครับผมอาจหายเอ้ยต้องไม่หลายเดือนต้องหลายวันหน่อยนะครับ เช้ามาเนี่ยผมโดนเมียกระทืบต้องพักฟื้นหลายวันหน่อยนะครับยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยละกันนะครับคลิปนี้สนุกสนานยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็ ตกมูลค่าคร่าวๆละกันนะครับท่านผู้ชมก็ เอาละกดซื้อแต้มให้ดูนะ จะได้ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ ห้าร้อยสามสิบอ่ะตีเป็นสามสิบได้สองร้อย point แล้วสามร้อย point ผมต้องซื้อเงินเป็นเงินเท่าไหร่ประมาณ คิดเอาละกันนะครับมากกว่า ห้าพัน แน่นอนนะนะครับส่วน หนึ่งพันห้าร้อย ผมจะไปซื้อพวกโล่อ่ะซื้อให้ดูกันเลยละกันดีกว่านะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ย จะ จะบอกว่าเฮ้ย ผมเอาแต้มไปอย่างอื่นหรือเปล่านะครับไปซุแอปเปิลหรือเปล่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับ ซื้อโล่เพราะว่าผมจะเล่นกับดักเอาง่ายๆนะครับผมจะเล่นกับดักละกันนะครับ โล่สวยๆสักอันหนึ่งนะครับให้ สมกับฐานะอันนี้ต้องสมกับฐานะเราหน่อยนะครับก็คือต้องบอกว่า ผมเนี่ยไม่มี skin โล่เลยดีกว่านะครับไม่มีเลย skin โล่เนี่ย ไอ้โล่แบบไหนที่ว่าสวยๆเนี่ย ผมจะซื้อเลยเนี่ย ไอ้นี่โล่ไฟ ถ้าเราไม่ได้ใส่เซตไฟเนี่ยมันจะไม่เข้ากันนะครับฉะนั้นต้องหาเซตที่มันแบบพอดีพอดีคือแบบไม่ออกเอฟเฟกต์มากอะไรแบบนี้นั่นเองนะ ที่ ที่ผมคิดไว้นะนะครับถ้าถ้าใครคิดอย่างหนึ่งไว้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ เนี่ยถ้าเราแบบไม่เปิดประจำลีกนะมาซื้อแบบเซตเนี่ย ได้กี่เซตวะเนี่ย พันห้าเนี่ย เนี่ย เซตนี้ไปสี่ร้อยยี่สิบ เออ นะครับแล้วเซตซาตานอีกสี่โอ้โหได้หลายเซตเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยไม่ได้โกหกเลยเนี่ยดูดิมาประกอบร่างอะไรเลย ฉะนั้นถ้าใครจะเปิดนะแนะนำเลยนะครับท่านผู้ชมซื้อแบบนี้ซะดีกว่า ซื้อซื้อแบบนี้ซะดีกว่านะครับฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ย สามารถ หาซื้อเซต แบบประกอบแล้วดีกว่านะอย่าหาแบบไม่ประกอบนะบอกก่อนนะครับว่าโคตรเกลือ คือผมเปิดมาหลายลีกไม่เคยมีลีกไหนที่เกลือเท่าลีกนี้ผมกล้าพูดเลยนะ จริงๆลีกนี้เกลือมากๆไอ้นี้สวยอยู่นะไอ้นี้สวยอยู่นะ สวยไหมสวยนะ ผมมองว่ามันสวยมากงั้นเราก็ซื้อเลยครับผมแค่นี้เองครับง่ายๆปึ๊บ เอาละแล้วเราไปลองกันนะครับว่าเราถือโล่แล้วมันจะสวยขนาดไหน ไม่เชื่อชอบนี่ท่านผู้ชม โอ้โหเข้าเซตเลยอ่ะเห็นปะเออเออได้อยู่แล้วผมไล่เป็นนี่ครับเล่นเป็นกับดัก lightning ด้วย มันจะจูจูนะครับระเบิดตุ้มตามเอาละคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ คลิปนี้รอเมียกระทืบ แล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลบ๊ายบาย